นะครับวัยรุ่นบ้านแพ้วอาสาพาไปมู อี พี นี้ผมพาทุกคนมาที่วัดหุบกระทิงอำเภอบ้านโป่งต้องบอกว่าที่นี่นะครับ หนึ่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งเลยครับท้าวเวสสุวรรณหล่อทองเหลืองแท้นะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับมะเผยนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ต้องบอกว่าหาดูยากเนาะป้าเนาะเป็นหนึ่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ป้าเผยพูดถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณณสถานที่ของนี้นะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรครับผม
โอ้ที่มาที่ไปนี่ก็ไม่ได้รู้อะไรมากเท่าไหร่หรอกต้องพระอาจารย์ท่านหล่อก็มาอยู่นี่ก็นานแล้วก็อยู่ที่นี่ตอนหล่อก็อยู่ที่นี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าโดนจิตโดนใจอะไรจะได้มารออ่ะพระอาจารย์อ่ะ
ครับ
พระอาจารย์ท่านหล่อค่ะ
อันนี้สร้างขึ้นมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ
คุณป้า
สามปี
สามปี
ใช่ค่ะประมาณสามปี
ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งเนาะที่เป็นทองเหลืองแท้
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
นะครับ
อ่าแล้วมารอรอบหลังนี่อีกสององค์ รอทีหลังมารอทีหลังอีกสอง
อ๋อ ครับ อันนี้วัดหุบกระทิงนี่เปิด ให้สักการะทุกวันตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
ใช่ทุกวัน ก็แล้วก็เช้าไปเลยไปถึงสามทุ่ม
ถึงสามทุ่มเลย
ใช่ใช่สามทุ่ม
มืดๆนี่มีแบบ
ก็
ประชาชนมาเยอะไหม
มีก็มีมาเรื่อยๆค่ะจ้าบางคนก็จะไหว้กลางคืน
มาเรื่อยๆเนาะ ที่นี่ก็คือส่วนใหญ่คนมาขอ
<laughs> อ่าขอลาภขอโชคขอลาภประมาณนี้ใช
ขอโชคขอลาภ นะค่รับ
อ่าเสี่ยงดวงเอา
ครับ ก็หนึ่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งครับทุกคนที่วัดหุบกระทิงครับท้าวเวสสุวรรณหล่อทองเหลืองแท้ครับ